เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสฬายตนะ Saḷāyatanapaccayā phasso. เพราะมีสฬายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ Phassapaccayā vedanā. เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา Vedanāpaccayā taṇhā. เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา Taṇhāpaccayā upādānaṃ. เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน Upādānapaccayā bhavo. เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ Bhavapaccayā jāti. เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ Jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho. เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร Saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho. เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ Viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho. เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป
กระเสือกกระสนมาตั้งแต่เช้าเลย มาหาหน้าบ้าน
Nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho.
ก็ดูแลกันไปเนาะ สงสาร
เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสฬายตนะ Saḷāyatananirodhā phassanirodho.
ตามอัตภาพ
เพราะมีความดับแห่งสฬายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ Phassanirodhā vedanānirodho. เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา Vedanānirodhā taṇhānirodho. เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา Taṇhānirodhā upādānanirodho. เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน Upādānanirodhā bhavanirodho. เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภวนิโรธา ชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชรามรณัง
นอนฟังธรรมะเด้อ
โสกะปริเทวะ
เดี๋ยวแม่ไปเฮ็ดกับข้าวกินก่อนเด้อ
ทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชฌันติ
แม่จะหายามาให้กิน
เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ
ถ้าให้เขากินยาแล้วเขาก็จะเสือกกระสุนหนีอีก
ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโธโหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ อานาปานสติ ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญ กระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ก็อานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร กระทำให้มากแล้วอย่างไร จึงมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกขุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ภิกขุไปแล้วสู่ป่า หรือโคนไม้ หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคู้ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ หายใจเข้า